สวัสดีครับ พบกับผมเหมือนเดิมครับ MR ไรเฟีล TK กันแล้วครับ วันนี้เราจะมาเล่นเกม รถถังเฮียอะไรก็ไม่รู้ ที่ผมเพิ่งไปโหลดมา เราลองไปเล่นดูว่าเล่นกันยังไง คือว่า เกมนี้ก็ออกมาในโฆษณาแล้วนะ เหมือนจะยิงแบบนี้ โอเคนะครับแล้วก็ยิงมันยิงมัน ยิงมันครับตีถ้าหยุดมันจะยิงนะครับ ปัง ปังปัง กล่อง มันก็จะมีกล่องด้วยนะ ผมขอเลือกอันนี้น้ำแข็ง โอ้โหยิงนัดเดียวตายด้วย คาดยิงกระจาย แต่ผมก็อยากยิงกระจายแต่อย่างเดียวนะ นี่ก็คือมันจะเป็นให้เลือกอยู่สองอย่าง อัปเกรดโจมตีและ เล็ง ฟื้นฟูเลือดเราน้อยไหม เดี๋ยวไปดูก่อนนะ เอานี้ดีกว่านะ เขาเลือดเราก็ยังเหลืออยู่เยอะ เฮ้ยได้กล่อง กล่องอะไร เราเลือกนี้ ปัง ยิงยังไงก็ไม่เข้า ใช่ไหมท่านผู้ชม ปัง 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 อย่างนี้ดิ อุ้ย ปัง แตกหนึ่ง นี่ไงมันจะเป็นโล่แบบนี้ มีกล่องไหมมีกล่องไหม มีกล่องไหมครับ เฮ้ยเฮ้ย เอาดิครับ come on come on come on baby ปัง ปัง กล่อง ได้เลยได้เลย ขอโล่นี้นะ ฮู้ บอส ปึ้ง ปึ้ง ไม่โดนหรอกครับ ปัง เห็นไหมมันก็ยิงไม่เข้า มันยิงไม่เข้าเลย เฮ้ย ลองดูมีของแร่ๆวะ อะไรเนี่ย มาลองไปดูดูดิ นี่มีอะไรเขียวๆวะ ยิงยังไงก็ยิงไม่โดนหรอกครับ แตกตีแตกไปดีแตกไปดี อุ้ยระวัง ยิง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 เลยครับ จะตึ้ง เราจะเล่นก่อนที่เราจะแตก โอ้โห ระวัง แตกดีครับ ทำไมคุณไม่แตกครับ นี่ได้กล่อง ลอง เอาหลบ นี่คือ ฟื้นฟู มาตี มาดิครับ เฮ้ย ปัง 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 ไม่ตายหรอกครับ ปังปัง ปัง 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 ปังปัง แตกดิครับ ดึงเอชอต เราต้องการฟื้นฟู เอ้ยจะแตกว่ะ ก็มาดิ ไม่โดน ไม่โดน ไม่โดนครับ ปึ้ง ทำไมคุณไม่แตกครับ แตกดิครับ ได้เลย สังหาร หัวกระสุน ตัด นี่เอานี้ บอสก็มาดิครับก็มาดิครับ มาดิครับ คุณยิงผมไม่ได้ครับ ปัง เอาอะไรดีบะ เฮ้ย ของเลวอ่ะชัดดู ไปด่านต่อไป เฮ้ย มาตีมาตีมาตี come on come on บ้าง มาตี ตุ้มตุ้ม ยิงไงผมก็ไม่แตกหรอกครับ ตึง ปังปัง แตกดิครับ ปังปัง วัก What the fuck มาตีปตี ปัง เอช็อตปัง เอช็อต ต่อไปด่านต่อไปที่22ปื้อรถที่อะไรเนี่ย ยิงแตกปังระเบิด ตูม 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 ตูมตูม เลือดเหลืออยู่21ช่วยกูด้วยกูจะแตกแล้ว เอ๊ะเลือดเหลือ10จะแตกว่ะ มาดิ ไอ้โง่แย่ กูไม่น่าเหยียบเลยกับระเบิด ไม่ โอเคแล้วครับเท่านี้ก็ขอลากันไปก่อนนะครับ เอาพรุ่งนี้น่ะเจอกันใหม่ครับบ๊ายบายสตีฟ.